คณิตศาสตร์ประกันภัยหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันเข้าหรือใกล้เคียงกับสาขาไหนมากที่สุด จะเข้าใกล้เคียงกับ MBA Finance เหรอ มันก็เป็นคณิตศาสตร์การเงินอย่างเดียวถูกไหมฮะ ถ้าใช้สถิติอย่างเดียวเหรอ ก็กลายเป็นวิชาสถิติหรือนักสถิติอย่างเดียว แต่ถ้ามันมีอยู่ศาสตร์หนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมา มันเป็นการรวมกันระหว่างสถิติ แล้วก็คณิตศาสตร์การเงิน ชื่อของมันก็คือวิศวกรรมการเงิน หลายคนก็งงว่าวิศวกรรมการเงินคืออะไร วิศวกรรมการเงินก็คือเป็นวิศวกรอย่างหนึ่งเหมือนกัน วิศวกรแปลว่าสร้าง ถ้าวิศวกรโยธาก็สร้างตึกถูกไหมฮะ ถ้าเป็นวิศวกรเคมีก็เอาเคมีผสมไปสร้างเป็นตัวเคมีมานะครับวิศวกรการเงิน หรือว่าศาสตร์ที่เขาเรียกว่าวิศวกรรมการเงิน ก็คือการสร้างเครื่องมือทางการเงินขึ้นมานี่เอง เขาจะสร้างมาได้ยังไงบ้างเครื่องมือการเงิน โดยการที่หยิบสถิติในอดีตนี่นะฮะแล้วก็เอามาจำลองว่าอนาคตต้องจ่ายเงินอะไรเมื่อไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มานั่งคำนวณกันว่าสรุปว่าเครื่องมือทางการเงินชิ้นนี้จะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ จะต้องจ่ายเงินออกไปเมื่อไหร่ มีเงื่อนไขอย่างไรที่จะต้องจ่าย แล้วก็เอามาคำนวณเอามาเป็นปัจจุบัน 2 ตัวนี้คล้ายกันมาก เพียงแต่ว่าตอนที่หยิบไปใช้เนี่ยวิศวกรรมการเงินจริงๆ คือ เพิ่งเกิดมาเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เฉพาะโฟกัสเฉพาะเรื่องของตัวของเครื่องมือทางการเงินในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาไปคำนวณเกี่ยวกับหุ้น หรือก็เกี่ยวกับพันธบัตรนะครับ แต่คณิตศาสตร์ประกันภัยแทนที่จะเอาสถิติเนี่ยของตลาดหลักทรัพย์ ของสถิติของหุ้น สถิติของพันธบัตร แต่เขาก็เปลี่ยนเป็นเอาสถิติของชีวิตคน สถิติของเครื่องใช้ไฟฟ้า สถิติของรถยนต์ที่จะชนกัน คือสถิติอะไรที่เกี่ยวข้องรอบๆตัวเราอะที่ไม่ใช่เรื่องของหุ้นหรือพันธบัตร เครื่องมือทางการเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะเข้าข่ายว่าคณิตศาสตร์ประกันภัย เพราะฉะนั้นความรู้คณิตศาสตร์ประกันภัยก็เอาไปใช้กับวิศวกรรมการเงิน ความรู้วิศวกรรมเงินก็ใช้กับคณิตศาสตร์ประกันภัยได้ ถ้าเราสามารถประยุกต์ตัวสถิติที่เรามีทั้งหมดมีในโลกนี้โดยเฉพาะโลกของ Big Data ตรงนี้เนี่ยเอามาใช้กันได้ มันแทบจะทับซ้อนหรือเป็นเรื่องเดียวกันขึ้นอยู่กับทักษะตอนที่เราเอาไปใช้นั่นเองครับ